ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วครับท่าน มาที่คุณสิริพรกิจเกื้อกูลนะครับเลขาธิการกคศนะครับได้ประกาศสำนักงานกคศเรื่องการเลือกตั้งกรรมการผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกคศนะครับซึ่งสำนักงานกคศได้กำหนดวันและเวลารับสมัครเข้ารับเลือกตั้งวันและเวลาเลือกตั้งกรรมการผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาในกคศดังต่อไปนี้นะครับก็คือวันเวลาที่มีการเลือกตั้งนะครับก็คือให้มีการเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกคศทุกกลุ่มนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาส่วนวันเวลาที่ผู้ที่ประสงค์จะสมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นกรรมการผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกคศทุกกลุ่มก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานกคศนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเริ่มแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งผู้แทนครูในทุกระดับ นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมีหนังสือด่วนที่สุดนะครับถึงเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับในเรื่องการจัดสรรวงเงินเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้พิจารณาแล้วก็ขอให้เขตพื้นที่ทุกเขตได้ดำเนินการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนให้แก่ข้าราชการครูในสังกัดทั้งนี้การเลื่อนขั้นสองขั้นรวมทั้งปีจะต้องไม่เกินร้อยละ สิบห้าของจำนวนข้าราชการที่มีตัวตนและนอกจากนั้นเพื่อนครูทุกท่านครับจากภาพรวมวงเงินคงเหลือมีเพียงพอที่จะให้เลื่อน หนึ่งจุดห้า ขั้นรวมทั้งปีให้แก่ข้าราชการครูที่มีผลการปฏิบัติงานและก็มีคุณสมบัติที่จะเลื่อนเงินเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะที่คุณครูที่ยังไม่ได้เลื่อนถึง หนึ่งจุดห้า ทั้งปีก็จะได้เลื่อนณบัดนี้มาถึงทางสพปนครพนมเขตสองนะครับรับคำสั่งนี้โดยด่วนเลยนะครับท่านรองบัลลังก์มัคควินรองผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสองมีหนังสือไปยังผู้อำนวยการในสพปนครพนมเขตสองนะครับเรื่อง การแก้ไขคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่สองนะบอกว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่ ศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองนะครับได้สั่งแก้ไขคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูครั้งที่สองให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดนะครับที่ได้รับ ที่ได้เลื่อน ศูนย์จุดห้า ขั้นไปแล้วเพื่อเลื่อนเป็นหนึ่งขั้นรวมทั้งปีแล้วก็ทุกท่านก็จะได้รับ หนึ่งจุดห้า ขั้นจำนวน เก้าสิบแปด รายนะครับท่านใดที่มีในชื่อในคำสั่ง ก็ดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของสพปนครพนมเขตสองนะครับมีทั้งหมดอยู่เก้าสิบแปดรายนะครับมาที่ทางสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับท่านมารุตอุปนิสากร ผู้บริการสพปนครพนมเขตหนึ่งบอกว่าจะมีการจัดประชุมบุคลากรปฏิบัติการธุรการโรงเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารทรัพยากรบุคคล หรือว่า พี โอ พี อี ซี ครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะครับวันนี้นะครับสิบสี่มกราคมที่ห้องประชุมรวมใจหนึ่งสำนักงานเขตพื้นที่สพปนครพนมเขตหนึ่งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาดังนั้นจึงให้โรงเรียนและ จึงให้โรงเรียนนะครับแจ้งบุคลากรปฏิบัติงานธุรการโรงเรียนเข้าร่วมประชุมในวันเวลา คือวันนี้นะครับโดยนำโน้ตบุ๊กนะครับพร้อมอุปกรณ์เชื่อมต่อไปด้วยในส่วนของสพปนครพนมเขตสองนะครับท่านรองบัลลังก์มัคควิน ก็บอกว่าให้การจัดทำการใช้โปรแกรมบริหารงานบุคคล พี โอ พี อี ซี นะเพื่อให้การจัดทำข้อมูลดังกล่าวนะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางสพปนครพนมเขตสองก็ให้โรงเรียนดำเนินการกรอกข้อมูลรายบุคคลตามที่ส่งมานี้ โดยเก็บข้อมูลในรูปแบบไฟล์ Excel ส่งสพปนครพนมเขตสองภายในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับมาที่ทางสพปนครพนมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องการดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพผู้เรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้มอบหมายให้สำนักทดสอบทางการศึกษา ร่วมกับสพปเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับได้ดำเนินการ ประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้กิจกรรมนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทางสพปนครพนมเขตหนึ่ง ก็ให้ส่งข้อมูลนักเรียนชั้นป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กลุ่มนิเทศนะครับภายในวันพรุ่งนี้นะครับสิบห้ามกราคมและนอกจากนั้นก็ให้เสนอรายชื่อครู ที่ทำหน้าที่คณะกรรมการกำกับการสอบห้องสอบละสองคน ภายในวัน ที่สิบห้ามกราคมเช่นเดียวกันนะฮะมาที่สพปนครพนมเขตสองนะครับได้แจ้งให้ทุกโรงเรียนนะครับได้กรอกข้อมูลเพื่อใช้สำหรับการจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้ยังมีโรงเรียนที่ยังไม่ทำการกรอกข้อมูลหลายโรง บางโรงส่งข้อมูลมาแต่ไม่ได้กรอกรายละเอียดในแต่ละหัวข้อและก็ให้โรงเรียนที่ทำการกรอกข้อมูลนะครับตรวจเช็คความถูกต้องอีกครั้ง ทางสำนักงานเขตจะทำการยืนยันข้อมูลภายในวันนี้นะครับสิบสี่มกราคมถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนก็จะถือว่าข้อมูลที่โรงเรียนได้กรอกมาในระบบถูกต้องแล้วนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการโกแมนคัตจันทร์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเตี้ยใหญ่โพนสวรรค์บอกว่า จะมีการผู้แทนพระองค์จะมามอบถุงยังชีพพระราชทานในหม่อมศรีรัตน์นะฮะตามโครงการสายใยรักครอบครัว ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับจากสามอำเภอ มีอำเภอโพนสวรรค์ศรีสงครามอำเภอบ้านแพงนะครับวันนี้นะครับสิบสี่มกราคมที่สนามโรงเรียนบ้านขามเตี้ยใหญ่อำเภอโพนสวรรค์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปท่านผู้อำนวยการพัชรพงษ์ทัศศรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนวิทยาคารเรียนเชิญท่านที่เคารพรักร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินนักเรียนพระราชทานเด็กหญิงยานิสาอุปสุ ที่อุเทนวิทยาคารบ่ายนี้นะครับให้กำลังใจนะครับเด็กหญิงคนนี้มีอนาคตไกลเลยทีเดียวครับลุงพร้อมนอกจากนั้น วันพรุ่งนี้นะครับสิบห้ามกราคมพี่สุดกิตติศรีวรพันธ์ก็จะรับการประเมินโรงเรียนพระราชทานโรงเรียนขนาดกลางนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ดรภูริพลโสดาศรีนะครับรองผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตสองนะครับฝากขอบพระคุณท่านที่เคารพรัก ที่ไปร่วมงานฌาปนกิจศพคุณครูขวัญชาติเคนชัยวงศ์เมื่อวานนี้นะครับสิบสามมกราคมงานนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่หลายท่านที่ให้ความเมตตานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสสุประชัยโพสุสสยุทธจักรเรืองวรบูรณ์ท่านรองวัชโรจน์ชัยพิเดชรักษาการผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตสองและอีกหลายๆท่านนะครับฝากขอบคุณผ่านห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับสิบสามถึงสิบห้ามกราคมนี้นะครับเชิญชมกีฬากลุ่มเครือข่ายร่มสนสิบหกโรงเรียนนะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนดอนถ่อนโคกกลางวิทยาและก็โรงเรียนบ้านเซียงเซานะครับพิธีเปิดวันพรุ่งนี้นะครับสิบห้ามกราคมปิดท้ายข่าววันนี้นะครับท่านสุทธิพงษ์นวลตานะครับฝากข่าวถึงประธานกลุ่มเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับในสปปนครพนมเขตหนึ่งให้ไปรับสมุดบันทึกไดอารี่จากสกสคฟรีนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ผู้บริหารในกลุ่มเครือข่ายนะครับไปรับได้ที่คุณเอมออนที่สำนักงานสกสคจังหวัดนครพนมครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมเครือข่ายคนทองหนองย่างนางามนี่บอกว่าจะมีการแข่งขันกีฬาเครือข่ายเหมือนกันวันที่สิบห้ามกราคมนี้พิธีเปิดนะฮะ ขอรางวัลจากลุงพร้อมเอาอะไรนี่เห็นจะบอกมาเงินหรือถ้วยรางวัลออกมา ในขณะที่โรงเรียนกุฉิมวิทยาคมนะผู้ในการชัยมาศสิรินุมาศบอกว่าจัดทวิมิตเกมส์นะฮะยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะจะมีการจัดขบวนแห่ยาวเหยียดเลยครับในวันพรุ่งนี้เช้าอันนี้รางวัลลุงพร้อมให้ไปแล้วถ้าว่างจะลงไปดูผลงานของนักเรียนแล้วก็นักกีฬาบ้านเราด้วยนะ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อประเมินและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี โดยผู้ที่สนใจสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู พี ยู อ่าขอประทานอภัยเอาอีกที อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็น พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ยื่นใบสมัครด้วยตัวเองนะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ อ๋อได้ยื่นใบสมัครตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับอ่ามีเวลาให้คุณตัดสินใจนะครับที่งานการเจ้าหน้าที่สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมหรือโทรศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ เจ็ด เจ็ดถึงแปดนะครับ อันนี้เขาต้องการรับสมัครบุคคลเพื่อประเมินและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมครับ ครับถ้ายังไงยังไง